พลังงานไพ่ตรวจบุญตรวจกรรม อยากสื่อสิ่งใดอยากบอกเรื่องใดมาถึงดวงชะตาของคุณณเวลานี้นะคะ วันนี้แม่หมอขออนุญาตมาเปิดไพ่เปิดคำทำนายให้กับทุกๆท่านที่ได้ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเทวดาประจำตัวทุกท่าน ในการมาเปิดไพ่เปิดดวงชะตา ให้ไพ่ทุกใบที่แม่หมอได้เปิดออกมาได้อย่างแม่นยำและชัดเจนนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายจากพลังงานไพ่ของแม่หมอในวันนี้นะแม่หมออยากจะให้ทุกๆท่านนะคะตั้งจิตอธิษฐานอนุญาตให้แม่หมอได้เปิดดวงชะตาให้ด้วยนะคะ แม่หมอเชื่อนะคะว่า เราต้องมีบุญสัมพันธ์กันกับแม่หมออย่างแน่นอนนะ จึงได้เข้ามาพบได้เข้ามาเจอ จึงได้มาฟังคำทำนายจากพลังงานไพ่ของแม่หมอในวันนี้นะคะ ไม่มีสิ่งใดเป็นเรื่องบังเอิญนะคะ พบเจอคลิปนี้ฟังคลิปนี้ในช่วงเวลาเท่าไหร่กันบ้างคะวันนี้กี่โมงกี่นาทีขณะเปิดมาเจอคลิปแม่หมอนะทำภารกิจอันใดสิ่งใดกันอยู่บ้างนะคะวันนี้แม่หมอเลือกใช้พลังงานไพ่ที่มีชื่อว่าไพ่ตรวจบุญตรวจกรรม ไพ่สำรับนี้ศักดิ์สิทธิ์พูดแล้วยังขนลุกเลยนะคะ ศักดิ์สิทธิ์และแม่นยำมากๆ ไม่ได้หยิบไพ่สำรับนี้มาเปิดคำทำนายให้เป็นเวลาหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะคะ วันนี้สัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่พลังงานไพ่สำรับนี้อยากสื่อมาถึงดวงชะตาของทุกท่านอย่างแน่นอนนะ มาดูกันนะคะว่าพลังงานไพ่ตรวจบุญตรวจกรรมอยากสื่อสิ่งใดอยากบอกเรื่องใด ให้ พลังงานไพ่เบื้องบนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านให้แสงสว่างให้คำตอบกับดวงชะตาทุกท่านเลยนะคะ ไพ่ใบแรกที่คุณได้ในวันนี้นะ พลังงานของการค้ามนุษย์นะคะ ทำไมไพ่ถึงขึ้นมาเป็นไพ่ค้ามนุษย์ เหมือน พลังงานของการที่ใช้แรงงาน เหมือนการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแล้วก็ได้ผลลัพธ์กลับมาที่มันไม่คุ้มค่ากันนะคะ คือถ้าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้นะ มันเป็นพลังงานที่มันเหมือนกับว่า คุณลงทุนลงแรงไปเยอะมาก แต่สิ่งที่ได้กลับมามันเหมือน ไม่มีอะไรเลยอยู่ตรงนี้ อยู่ณวันนี้ เหมือนเมื่อก่อนชีวิตอาจจะเป็นเช่นนี้ก็ได้นะ คือเป็นพลังงานของการเปรียบเปรยนะแม่หมอว่า มันเหมือนกับว่าตัวเราเนี่ยนะคะ เป็นเหมือนกับแรงงาน <laughs> คือเป็นเหมือนกับคนที่ ทำทุกอย่างเพื่อคนอื่น ทำทุกอย่างให้คนอื่น ก้มหน้า รับวาระกรรมยอมรับชะตากรรมบางสิ่งบางอย่างของตนเอง แบกรับความอึดอัดความรู้สึก เหนื่อยล้าทั้งกายทั้งใจไว้ โอ้โห แม่หมอต้องมองว่าไม่น้อยเลยนะ ไพ่ใบนี้คือถ้าขึ้นมาว่าค้ามนุษย์เนี่ย คือเป็นพลังงานที่มันเหมือนกับว่าอะไรอะไรก็คือมาลงอยู่ที่คุณทั้งนั้นเลย แต่ คุณให้ออกไปหมดอะจนบางครั้งคุณไม่เหลืออะไรเลยก็มี คือคุณเสียสละก็ได้ คุณไม่เอาก็ได้นะคะ คุณขอให้ทุกคนเขาแฮปปี้อะคุณโอเค คุณยอมนะคะ แต่เป็นพลังงาน เป็นพลังงานที่คุณรู้สึกว่า คุณก็ต้องการกำลังใจ คุณก็ต้องการใครสักคนที่เข้าใจ คุณก็ต้องการใครสักคนที่แบบ เห็นใจคุณบ้างเหมือนกัน เข้าใจคุณบ้างเหมือนกัน อย่ากดขี่อย่าข่มเหงคุณมากนักเลย อย่ากดดันคุณมากนักเลย เหมือนแบบคุณอาจจะรู้สึกน้อยใจ กับใครบางคนอยู่ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยใจกับปัญหาที่คุณแบกรับอยู่ณเวลานี้หรือในช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณอาจจะเคยเจอเหตุการณ์นี้ คุณอาจจะเคยเป็นแบบนี้ความรู้สึกเช่นนี้ก็ได้ มันไม่ใช่ว่า คุณแบบเหมือนโดนเคยนำไปค้ามนุษย์หรือสิ่งใด แต่ว่าพลังงานไพ่สื่อมาเป็นเรื่องของความรู้สึกที่มันบีบคั้นมันกดดันชีวิตมากๆ ทำดีไปก็ไม่เห็นค่า ทำดีไปก็ไม่เห็นผล อะไรประมาณนั้น แล้วรู้สึกน้อยอกน้อยใจในโชคชะตาชีวิตของตนเองนะคะ ใครเคยเป็นแบบนั้นหรือเป็นแบบนั้นอยู่บอกแม่หมอด้วยนะ ไพ่ บวช โอ้โห นะคะ คือถ้าเจอหนักๆมาขนาดนี้ ขนลุกมาก ขนลุกจริงๆ ไม่รู้ว่าใครขนลุกเหมือนแม่หมอไหมนะ คือชีวิตมันเจออะไรหนักมากจนรู้สึกว่า ไม่อยากเอาอะไรแล้วในชีวิตจริงๆ ไม่อยากกลับมาเกิดแล้ว บางคนไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วด้วยซ้ำ คือมันอาจจะเป็นแค่ความคิดบางช่วงอะนะคะ หรือบางท่านรู้สึกว่าอยากจะเข้าสู่ความสงบความไม่วุ่นวาย อยากจะเลิกวุ่นวายกับผู้คนที่เขาไม่ได้เคยเห็นค่าในสิ่งที่คุณทำเลย คุณอาจจะปลีกตัวออกมา คุณอาจจะ เลือกที่จะตัดทุกอย่างออกมา แล้วมาอยู่กับตัวเอง มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องออกบวชหรือคุณจะต้อง ไปอยู่ที่วัดเท่านั้นนะ ไม่ใช่นะคะ พลังงานการบวชหมายความว่า คุณอยากใช้ชีวิตที่คุณรู้สึกว่า ความสงบสุขอยู่ตรงไหน ความสุขจริงๆอยู่ตรงไหน คุณอยากอยู่แบบพอดีพอเพียง ไม่ต้องมีอะไรเยอะก็ได้ ขอแค่กินอิ่มนอนหลับโดยที่แบบไม่ได้รู้สึกว่ากังวลใจหรือเดือดเนื้อร้อนใจ สิ่งใดอีกต่อไปแล้ว แค่นั้นเองนะคะ บางท่านเองนะคะ อยากจะเป็นเจ้าภาพงานบุญงานบวชบวชพระก็ได้ในช่วงนี้ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณอาจจะตั้งจิตตั้งใจอยากจะบวช สักพรรษาหนึ่งนะคะ หรือว่า15 วัน 7 วันเนี่ยประมาณนี้นะคะ บางท่านเองก็คือตั้งจิตตั้งใจ อยากจะไปปฏิบัติธรรมที่วัด ในเร็วๆนี้หรือได้อธิษฐานจิตไว้นะคะ พลังบุญบารมีนะคะ พลังที่ เป็นบุญกุศลที่คุณเคยสร้างเคยทำไว้ ไม่ว่าจะในอดีตภพชาติ หรือในภพชาตินี้ก็ตามนะ กำลังจะมาเกื้อหนุนคุณนะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ บางท่านเองตื่นมา <coughs> บางท่านเองตื่นมาใส่บาตรตอนเช้าทุกวันเลยนะคะ เป็นเช่นนั้นนะ เป็นเช่นนั้นขออภัยด้วยนะคะ <coughs> นะมาดูกันต่อนะ ไพ่ใบที่3นะคะ โอ้ยเคยโดนคนทรยศหักหลังมานะเนี่ย เคยโดนคนที่แบบแทงข้างหลังมาเนี่ยเห็นไหมคะ โหน่ากลัวมาก คนที่เขาทำกับคุณนี่เขาทำกับคุณได้ยังไงทั้งๆที่คุณแบบหวังดีกับเขา หวังดีกับเขามาตลอดคิดดีกับเขามาตลอดนะคะ มาดูกันต่อนะ โอ้โดนกลั่นแกล้งด้วยโอ้ดึงผมเทอะไรใส่หัว โอ้ยชีวิตโดนอะไรมานะคะตอนเด็กๆอาจจะเคยโดนกลั่นแกล้งหรือเปล่าโดนเพื่อนแกล้งหรือเปล่าโดนเพื่อนล้อโดนเพื่อนบูลลี่หรือเปล่าพอโตมาใช้ชีวิตเป็นผู้ใหญ่มาก็มันเหมือนกับว่าบางครั้งอะนะคะคือต่อให้คุณไม่ได้ทำสิ่งนี้ก็มีคนมากลั่นแกล้งคุณมีคนมาพูดใส่ร้ายป้ายสีคุณมีคนมาพูดไม่ดีลับหลังคุณอย่างเงี้ยนะพูดเรื่องไม่จริงให้คนอื่นเขาฟังอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า เนี่ยทั้งโดนโกงทั้งโดนกลั่นแกล้งทรยศหักหลังเนี่ยนะคะโอ้เจอมาหนักจริงๆนะ ไพ่ตรวจบุญตรวจกรรมขึ้นมาเนี่ยชีวิตใครเนาะเนี่ยนะคะ ไพ่ใบที่5สร้างโบสถ์สร้างวิหาร คุณดูนะว่าไพ่ไม่ได้อยู่ดีๆว่าไพ่แต่ละใบจะขึ้นมามันมีเหตุมีปัจจัยนะคะไพ่บวชไพ่สร้างโบสถ์สร้างวิหารตรงกันคุณเห็นไหมไพ่ที่แบบเหมือนเจออะไรหนักๆมาก็มาอยู่ด้วยกันเนี่ยคุณเห็นไหม พลังงานไพ่สร้างโบสถ์สร้างวิหารบางท่านเองนะคือเป็นเจ้าภาพ อยากเป็นเจ้าภาพอาจจะเป็นเจ้าภาพเสา ประตูหน้าต่างเหล็กหินปูนทรายก็ว่าไปนะคะเนี่ยคุณจะได้สร้างคุณจะได้ทำหรือบางท่านเองก็จะมีโอกาสที่จะได้สร้างวัดสร้างสถานปฏิบัติธรรมนะ คือถ้าตั้งจิตตั้งใจไว้แล้วคุณจะได้ทำคุณจะได้สร้างแต่ชีวิตคุณน่ะโอ้โห แม่หมอบอกเลยว่าบททดสอบนะคะแรงต้าน แรงปะทะเยอะมากนะกว่าที่จะเข้าสู่เส้นทางเนี่ยทางสายกลางเนี่ยนะคะกว่าที่จะเข้าสู่เส้นทางของความสงบหรือว่าสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการจริงๆในชีวิตได้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะคะมาดูกันต่อเลยนะ ไพ่ใบนี้อ่อนน้อมยอม พลังงานของคุณเมตตาสูงนะขนาดมีคนทำไม่ดีคิดไม่ดีกับคุณน่ะเนี่ยเห็นไหม คุณยังไม่ได้ไปถือโทษโกรธเขาเท่าไหร่เลยบางครั้งไปเห็นอกเห็นใจคนอื่นเขาคนที่เขาทำไม่ดีคิดไม่ดีกับคุณด้วยซ้ำนะคะเป็นพลังงานของการที่จิตมีความอ่อนน้อมอ่อนโยนเป็นพลังงานของการที่อโหสิกรรมให้อภัยทานได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะปิดวาจา ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะสื่อมาในเรื่องของ บางท่านเองอาจจะได้เคยไปสถานปฏิบัติธรรมที่ เหมือนมีการให้ปิดวาจาไม่ให้ใช้เครื่องมือสื่อสารเลยนะคะ จะเป็นสิ่งที่ดีกับดวงชะตาของคุณมากๆนะถ้าคุณได้ไปสถานปฏิบัติธรรมหรือ เหมือนได้ไปอยู่กับตัวเองจริงๆได้ไปพิจารณา พลังงานชีวิตของตนเองจริงๆนะคะ และพลังงานอีกอย่างหนึ่งที่ไพ่ใบนี้สื่อออกมานะ คือ มันไม่มีประโยชน์ที่คุณจะไปพูด ถ้าสถานที่นั้น ถ้าสถานการณ์นั้น ถ้าคนคนนั้นเขาไม่พร้อมที่จะรับฟัง มันเหนื่อยใจที่จะพูดก็หยุดพูดดีกว่านะคะ ไพ่บอกแบบนี้ เจอคนเคยนอกใจมาหรือเปล่าเนาะนะคะ ใครเคยเจอสถานการณ์ที่คนรักนอกใจ เคยผิดหวังช้ำรักมานะคะ คุณจะ ไม่ได้เจออีกแล้วนะ แม่หมอเชื่ออย่างนั้น เพราะว่าเป็นพลังงานที่มาอยู่กับพลังงานของการที่เหมือนศีลเขาไม่เสมอคุณแล้ว เขาไม่คู่ควรกับชีวิตของคุณแล้ว เขาถึงได้ออกไปจากชีวิตของคุณนะ ส่งเสริมผู้อื่น <laughs> ช่วยคนอื่นได้นะคะ ผลักดันคนอื่นได้เนี่ย ยกคนอื่นขึ้นไปนะคะ ผลักดันคนอื่นขึ้นไป ส่งเสริมผู้อื่นขึ้นไปนะคะ คุณเป็นคนที่ต้องบอกเลยนะว่าถ้าใครมาขอความช่วยเหลือคุณ ถ้าคุณช่วยได้คุณช่วย ถ้าคุณสามารถที่จะเหมือนส่งเสริมคนคนนั้นให้เขาสูงขึ้นไปได้ คุณจะส่งเสริมเขา คุณจะผลักดันเขา ถึงแม้แบบจะให้เหยียบหลังคุณขึ้นไป คุณก็จะยอม คุณเป็นอย่างนั้นน่ะนะคะ เพราะว่าคุณมีความหวังดีปรารถนาดีกับผู้อื่นอยู่เสมอนะคะ คือคนอื่นถ้าเกิดว่าคนอื่นในที่นี้ ผู้อื่นในที่นี้ จริงๆมันไม่ใช่ใครเลยนะ เป็นคนที่คุณรัก เป็นคนที่อยู่ในบริวารของคุณนี่แหละนะคะ ซึ่งคุณทำแล้วคุณภูมิใจด้วย คุณให้แล้วคุณภูมิใจด้วย เป็นเช่นนั้นนะ พลังงานใบที่10แล้วนะคะ <laughs> ขี้เกียจ เหนื่อยแล้วคะ <laughs> เหนื่อยแล้วคะ เป็นสล็อตเลยนะ เหนื่อย ขี้เกียจ บางวันก็ไม่เอาอะไรเลย บางวันก็ไม่อยากคุยกับใครเลย เบื่อ อยากใช้ชีวิต slow life นะคะ อยากมีเงินในบัญชีแล้วก็นอนเล่นเหมือนสล็อตเนี่ยนะคะ <laughs> ตัวสล็อตเนี่ยเป็นตัวที่ขี้เกียจแล้วนะ คือช้านะคะ แต่บางครั้งช้าก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จ พลังงานไพ่ใบนี้จริงๆเป็นพลังงานของการให้คุณพักบ้าง เป็นพลังงานของการที่คุณอาจจะทำอะไรเยอะจนคุณแบบ บางทีร่างกายคุณไม่ไหวคุณยังไปทำเลยอะบางคนน่ะ พักบ้าง ให้รางวัลกับตัวเองบ้าง หรือแบบ การที่บางครั้งการหยุดนิ่งไม่ได้หมายความว่า ชีวิตของคุณจะหยุดนิ่งตามไปด้วย การสงบหยุดนิ่งเนี่ย คุณเห็นไหมคะ การความสงบ ความหยุดนิ่ง การได้พัก บางครั้งนะ พอคุณ ลืมตาขึ้นมาอีกครั้งนะคะ หรือว่าการที่คุณตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่ง คุณอาจจะมีแรงมีกำลัง ปัญญาญาณของคุณอาจจะเปิดออก แสงสว่างอาจจะเปิดออก คุณอาจจะคิดไอเดียดีๆใหม่ๆออกก็เป็นได้ แต่ถ้าคุณยังวนเวียนอยู่กับความคิดเดิมๆซ้ำๆ บางครั้งมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากสื่อให้คุณได้รู้นะ ไพ่ใบนี้นะคะ โอ้โห ยักยอกเหรอ คือถ้าเกิดคุณเคยมีทรัพย์มากๆเนี่ยมีคนเคยโกงเงินโกงทรัพย์คุณไปเยอะนะ อย่าประมาทนะต้องบอกว่าอย่าประมาทอย่าไว้ใจใครให้มากเกินไปหรือว่าคุณอาจจะเจอเหตุการณ์นี้ไปแล้วก็ได้บางคนเจอมิจฉาชีพนะเนี่ย นะคะบางคนเจอมิจฉาชีพเข้ามานะแล้วก็ อาจจะมาในคราบของคนดีนะคะก็เป็นได้นะคะสร้างสาธารณประโยชน์นะคะ เชื่อแม่หมอเถอะว่าดวงชะตาของคุณนะคะต่อให้เจออะไรมาก็ตามแต่คุณเป็นผู้ที่ถูกเลือกแล้วคุณเกิดมาเพื่อเป็นคนที่เสียสละเพื่อเป็นผู้ให้เพื่อสร้างสาธารณประโยชน์สาธารณกุศลนะคะ คุณเกิดมาเพื่อเป็นตำนานจริงๆนะ คือสิ่งที่คุณคิดว่าคุณเสียไปจริงๆคุณไม่ต้องเสียดายเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าคุณจะได้มามากกว่าที่คุณคิดนะคะคุณจะได้กลับมามากกว่าที่คุณคาดคิดใครจะมายักยอกทรัพย์อะไรของคุณไปก็ตามเถอะแต่ทรัพย์เก่าบุญเก่าของคุณมันเยอะมากกว่านั้นนะคะ เปิดให้อีก2ใบนะ ผิดสัจจะ โอ้ห้ามผิดสัจจะวาจาคำพูดเด็ดขาดนะคะเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมานี่เหมือนเตือนนะคะว่าถ้าเคยบอกเคยกล่าวเคยเอ่ยสิ่งใดต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ครูครูบาอาจารย์ห้ามผิดสัจจะเด็ดขาดห้ามผิดในเรื่องของวาจาคำพูดเด็ดขาดนะคะในดวงชะตาของคุณนะ แล้วถ้าเกิดมีใครที่มาผิดสัจจะผิดวาจากับคุณนะคะ แม่หมอบอกเลยนะว่าคนคนนั้น ไม่เจริญอะจริงๆเพราะว่า พลังงานไพ่ใบนี้คือเป็นพลังงานของ เรื่องของความเจริญของชีวิต ถ้าชีวิตติดขัดนะต้องมาดูว่าคุณเคยไปพูดไปบอกไปกล่าวแล้วยังไม่ได้ทำสิ่งใดไว้หรือไม่นะคะ อีกหนึ่งใบโอ้โหไพ่ใบนี้หนักหนาสาหัสมากนะคะแทบจะไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยชีวิตเนี่ยมันเจ็บปวดเหลือเกินนะคะ ไพ่ใบนี้สื่อมาในเรื่องอะไรสื่อมาในเรื่องของ ชีวิตของคุณนะคะมันให้ผู้อื่นจนบางครั้งตัวเองเดือดร้อนมา ก็เคยทำมาแล้ว แต่วันนี้นะถ้าใครก็ตามที่เคยเจอเหตุการณ์เหล่านี้ที่แม่หมอได้เอ่ยได้กล่าวไปให้รู้ไว้เลยนะคะว่า จุดเปลี่ยนของชีวิตของคุณนะมันจะต้องผ่านเส้นทางที่มันลำบากมันต้องผ่านเส้นทางที่มันสูญเสียมันต้องผ่านเส้นทางของน้ำตามาก่อน ใต้สำรับเป็นไพ่ทำนุบำรุง เป็นพลังงานของการที่ตัวเราเองอะนะคะ เห็นเครื่องมือตรงนี้ไหมคะ คือความเจ็บปวด การสูญเสียจะเป็นเครื่องมือที่จะมาช่วยให้คุณนะคะได้เติบโต ได้ยิ่งใหญ่บนเส้นทางของภารกิจที่คุณกำลังจะสร้างจะทำถ้าคุณไม่ผ่านเส้นทางที่เจ็บปวดไม่ผ่านเส้นทางที่คุณสูญเสียมานั้นแล้วนะคุณจะไม่สามารถที่จะเข้าใจได้เลยว่า การที่คุณเกิดมาเนี่ยเพื่อสร้างเพื่อทำภารกิจบางอย่างเนี่ย เพราะเหตุใดคุณถึงต้องมาเจอสิ่งนี้ถึงได้มาสร้างสิ่งนี้มันมีเหตุมีปัจจัยเพราะอะไรเพราะต้องเป็นคุณเท่านั้น เพราะ พลังงานในตัวคุณหรือว่าพลังงานในการสร้างสิ่งนี้ต้องการความเข้มแข็งความแข็งแกร่งในจิตของคุณ ถ้าคุณผ่านมาได้แสดงว่าคุณไม่อ่อนแออีกต่อไปคุณยิ่งใหญ่มากพอที่คุณจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ถ้าคุณเข้าใจสิ่งที่แม่หมอสื่อพิมพ์ว่าเข้าใจด้วยนะคะ บางท่านเองมีพลังงานของการที่บางคนเขาไม่เชื่อในตัวคุณนะ ที่แม่หมอเห็นเนี่ย มีบางคนเขาไม่เชื่อในตัวคุณจริงๆนะ วันนี้เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครมาเชื่อในตัวเราแม่หมอบอกเลยนะเราไม่จำเป็นต้องไปพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นหรือไม่จำเป็นต้องไปป่าวประกาศความคุณงามความดีไม่จำเป็นจะต้องไปพูดให้ใครเข้าใจเราในวันนี้ทั้งหมดอะ เชื่อแม่หมอนะมันไม่จำเป็นเลยนะคะพอถึงเวลาจริงๆอะเขาจะ เหมือนเขาจะยอมคุณเหมือนเขาจะยอมรับแบบโดยที่แบบไม่มีข้อกังหาอะไรอีกต่อไปอะนะคะ พลังงานไพ่บวชพลังงานไพ่สร้างโบสถ์สร้างวิหารพลังงานไพ่สร้างสาธารณกุศลนี้ สื่อมาในเรื่องที่แม่หมอรู้สึกว่าวันนี้มันเหมือนเป็นพลังงานที่ เหมือนผู้ที่เข้ามาฟังวันนี้เหมือนเป็นผู้ที่ถูกเลือกเลยนะ พลังงานไพ่ตรวจบุญตรวจกรรมเหมือนสื่อมาบอกคุณว่าคุณเป็นผู้ที่ถูกเลือกคุณถูกเลือกแล้ว คุณถูกเลือกแล้วให้มาเจอกับ สถานการณ์ที่มันแย่ๆของชีวิตเมื่อไหร่ที่คุณก้าวข้ามได้เมื่อไหร่ที่คุณหลุดพ้นได้เมื่อไหร่ที่คุณตื่นรู้เห็นสัจธรรมของชีวิตอย่างถ่องแท้จริงๆแล้ว คุณจะเป็นคนที่ มั่งคั่งเป็นคนที่มีความสุขเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดในชีวิตของคุณเลยค่ะแม่หมอเปิดไพ่ไขชะตาให้เพิ่มนะ <laughs> รู้สึกว่า ต้องมีอะไรที่อยากสื่อเพิ่มนะคะ ฟังกันต่อนะฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะมีตรงจุดไหนที่แบบคุณเจอมานะคุณเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องของความไม่ถูกต้องนะเนี่ย ถ้าคุณเห็นเรื่องอะไรที่แบบผิดรูปผิดทางเนี่ยคุณอยู่เฉยไม่ได้นะ <laughs> นะคะ พลังงานไพ่ไขชะตาจะสื่ออะไรเพิ่ม ต่อสู้ฝ่าฟันมาเยอะนะคะแต่คุณไม่สู้กับใครคุณสู้กับใจตัวคุณเองนี่แหละพอแล้วนะคะเป็นคนขยัน อยู่เฉยๆไม่เป็นนะคะ <laughs> คิดไม่ซื่อโอ้โหจริงๆเนาะพลังงานไพ่มาในทิศทางเดียวกันเลยนะโอ้โหได้รับพร อธิษฐานจิตได้นะคะอธิษฐานจิตได้เลยถ้าเปิดมาเจอไพ่ใบนี้ เหมือนเบื้องบนท่านให้พรคุณแล้วนะ คือบางคนนะฟังแม่หมอแล้วมัน น้ำตามันรื้นขึ้นมาแบบ มันจริงอะนะคะ มันจริงอะเพราะว่า เห็นพลังงานแล้วแม่หมอรู้สึกว่า บางครั้งมันเหมือนมันจุกอยู่ในใจอะ มันพูดกับใครไม่ได้ เหมือนท่านให้พรคุณ ท่านให้พรคุณหนึ่งประการนะ ถ้าคุณขอได้หนึ่งประการเพียงหนึ่งอย่างเนี่ย ให้คุณลองอธิษฐานจิตดูนะ ว่าแบบ คุณอยากให้อะไรเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เส้นทางที่คุณอยากสร้างอยากทำหรือว่าคุณจะปลดล็อกพันธนาการอะไรเรื่องใดไหมนะคะ ให้คุณลองอธิษฐานจิตขอพรกับพลังงานไพ่ใบนี้ดูนะคะ เหมือนท่านมาให้พรคุณนะ วาจาเป็นโชควาจาเป็นทรัพย์นะคะ ต่อไปนี้ให้พูดแต่สิ่งดีๆกับตนเองเท่านั้นนะคะ ของขวัญที่ดีที่สุดของการที่เรา อยู่กับตัวเองอยู่กับปัจจุบัน ตื่นขึ้นมาคือพูดอวยพรตัวเองก่อน ถ้าไม่มีใครอวยพรเราไม่มีใครให้พรเรา เราให้พรตัวเองก่อนเลยเป็นอันดับแรกในทุกๆวันนะคะแม่หมอเองตื่นมาทุกวันนะจะขอบคุณตัวเองก่อนเลย ขอบคุณที่แบบยังมีลมหายใจในการที่จะได้อยู่ได้สร้าง ได้อยู่ได้เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนนะคะ ได้อยู่เพื่อเป็นประโยชน์เพื่อสร้างบุญสร้างบารมีสร้างกุศลนะคะ ได้อยู่เพื่อเป็นประโยชน์ให้ตนเองได้เป็นประโยชน์ให้ผู้อื่น นะ ได้อยู่เพื่อได้เรียนรู้จากความทุกข์ความสุขบนโลกใบนี้นะคะ เป็นพลังงานเช่นนั้นนะอวยพรตนเองนะคะ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มีอยู่ทุกวันนี้ ขอบคุณบ้านที่เรายังมีอยู่ ขอบคุณถึงแม้ไม่ได้มีบ้านเป็นของตนเองก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่อยู่อาศัยที่เราอยู่ ขอบคุณที่นอนที่เรานอน ขอบคุณเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราได้รับนะคะ แล้วพลังงานของการที่เราเอ่ยวาจาขอบคุณหรือว่าเราเอ่ยวาจาดีๆออกไปนะคะ มันจะเป็นพลังงานที่สะท้อนกลับเข้ามาในชีวิตของเรานะ โอ้โห <chuckles> แม่หมอเซนส์ได้มั่นใจทุกครั้งเลยจริงๆนะคะว่าถ้ารู้สึกว่าอยากเปิดไพ่ไขชะตาเนี่ยเหมือนไพ่ไขชะตาอยากจะสื่อมาจริงๆว่า ทรัพย์เก่าบุญเก่าในดวงชะตาของคุณเยอะถ้าคุณได้เข้ามาเจอพลังงานไพ่ใบนี้เป็นไพ่ทรัพย์สินนะคะเมื่อวานแม่หมอเปิดไพ่ให้ใบสุดท้ายก็เป็นไพ่เศรษฐีเลข24แล้วใบสุดท้ายของวันนี้ก็เป็นเลข42คุณเห็นไหม ทรัพย์เก่าบุญเก่าเยอะมากถ้าคุณเปิดมาเจอไพ่ของแม่หมอในวันนี้และฟังจบมาถึงตรงนี้นะ ดวงชะตาของคุณนะคือไพ่ตรวจบุญตรวจกรรมไพ่ไขชะตาเนี่ยคือ จะปลดล็อกดวงชะตาของคุณให้ดวงชะตาของคุณนะเต็มไปด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยทรัพย์สินเงินทองนะคะทรัพย์สิ่งใดที่เคยเป็นของคุณก็จะกลับมาเป็นของคุณนะ ไพ่ทรัพย์สินมหาศาลมากๆคุณได้สร้างได้ทำไว้แล้วไม่ว่าจะในอดีตภพชาติหรือภพชาตินี้จะคืนกลับเข้ามาสู่ดวงชะตาของคุณในเร็ววัน ขอให้คุณหนักแน่นเข้มแข็งแข็งแกร่งเข้าไว้นะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณในวันนี้นะแม่หมอเห็น พลังงานตัวเลข9นะคะ มีเลข9มีเลข4นะคะ มีเลข5มีเลข2นะคะ ใครที่มีตัวเลขเหล่านี้เกี่ยวข้องในดวงชะตา และเข้ามาฟังวันนี้นะ ไพ่ตรวจบุญตรวจกรรมเนี่ยจริงๆสื่อมาในเรื่องของชีวิตของคุณเยอะนะ บางคนนะเคยถูกทั้งทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจมาก่อน ไม่ใช่แค่เหมือนสูญเสียทรัพย์สินเงินทองไปนะ ไม่ใช่แค่สูญเสียแบบความรู้สึกหรือสูญเสียคนที่รักไปนะ แต่บางคนอ่ะคือแบบทั้งร่างกายและจิตใจเลย แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ บางคนคือร่างกายแบบอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้ฟื้นฟูขึ้น นะคะ หรือบางคนที่แบบมีหน้าที่ในการดูแลเยียวยาผู้อื่นนะคะ มีหน้าที่ที่ช่วยเหลือผู้อื่นก็ขอให้คุณได้สร้างหน้าที่ทำหน้าที่ของคุณให้เต็มที่เต็มร้อย ขอให้คุณงามความดีของคุณที่คุณได้สร้างได้ทำบังเกิดเกิดผลในดวงชะตาของคุณในเร็ววัน นะคะ ไพ่ดีมากวันนี้นะคะ ขอให้ผู้ที่เข้ามาฟังแม่หมอในวันนี้นะ ตั้งจิตตั้งใจน้อมรับพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาในวันนี้เป็นดวงชะตาของทุกท่านไว้ได้เลยนะคะ